สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเป็นวันที่เราได้เริ่มทัศนศึกษาปีสุดท้ายแล้วก็เทอมสุดท้ายนะคะเพราะวันนี้นะคะเราก็จะไปกับชาวปะการังก็คือเพื่อนๆของเรานั่นเองนะคะ คือตอนนี้ ที่โรงเรียนนัดเจ็ดโมงตอนนี้จะเจ็ดโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวรีบไปก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับชาวแก๊งปะการังแล้วนะคะ
วู้
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่
ศูนย์การไฟฟ้าค่ะ ต้องเดินย้ายฐานไปเรื่อยๆนะคะ
ฮะ เฮ้ และนี่แหละค่ะเพื่อนเราที่ชื่อว่าชาวแก๊งปะการัง
ถูกค่ะ ก็ตอนนี้เราต้องเดินย้ายฐานไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปมาแล้วสองฐานตอนนี้ก็มาไปฐานที่สาม
มีกี่ฐาน
ไม่รู้
วันและคืนที่เจอ ไม่เคยได้ละเมอและเพ้อฝันที่สัก
นี่นะคะทุกคนเราถึงฐานที่สามแล้วนะคะ
เฝ้ารอวันครั้งใดวันที่จะได้พบเจอกับเธอที่นัดกัน เวลาที่ใกล้เธอมันอบอุ่นหัวใจ อย่างสายตาเราจ้องกัน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไป
แค่มีเธอข้างกายต่อให้โลกจะ
ฐานที่สาม สามเอาสี่แล้วเหรอ
สี่แล้ว
วุ่นวาย
เรากำลังไปฐานที่สี่นะคะ
ก็ ไม่ รบกวนฉัน
นี่นะคะทุกคนคนที่แกล้งเรา
And warm light on a bed
ท้องฟ้าจำลองตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่นะคะเราอยู่ที่ท้องฟ้าจำลองแล้วนะคะ
and kisses มีท้องฟ้าและดวงดาว และอ้อมกอดเธอ คืนนี้มีเพียงเรา
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ปล่อยให้ความฝัน
แนนค่ะ
น้อง
ได้ลอย ก่อนที่แสงของดาวจะ หายไป กลิ่นกาแฟของเธอปนกับขนมปัง ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมา ดีใจที่พบเธอเป็นคนแรกที่เจอ เท่านี้
จ้า
ก็ดี
ไปไหน
ไปไหน
มากมา
ไปตั้งแถว
ย And warm light on a bed
คืออายุก็อยู่มหกแล้วนะคะ
ค่ะ
and kisses.
สัมภาษณ์ค่ะ ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ เราเป็นเด็กใหม่
ไปทุกคน เรากำลังจะได้ไป
เตรียมตัวไปดรีมเวิลด์กันค่ะ เรารวมตัวก่อนนะคะทุกคน
เย้
เพราะตอนนี้
คืนนี้มีเพียง ปล่อยให้ความฝันได้ลอยก่อนที่แสงของดาวจะ หายไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่ดรีมเวิลด์แล้วนะคะทุกคน นี่จะบอกว่า
รอกันเหมือนเป็นเด็ก
นี่มาในรอบหกปีเพราะว่าเนี่ยเคยอยู่รังสิตมาก่อนใช่ไหมแต่ว่า คือตั้งแต่อยู่มหนึ่งพิบูลอ่ะก็ไม่ได้มารังสิตอีกเลยนี่นะคะเราก็อยู่ในดรีมเวิลด์แล้ว เช็คอิน
สำคัญไป
คนเราเดินมาหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงข้างในดรีมเวิลด์เลย เป็นไงบ้างคะคุณแจน
นี่คือไปเยี่ยมมาแล้วค่ะ รู้สึกว่าโอเคขึ้นประมาณสี่ห้องนะคะ
สะอาดไหมคะ
สะอาดค่ะ
ตอนนี้เราอยู่
ในบ้านยักษ์ค่ะ นี่ ลุกขึ้นมา นี่เรา นี่
ถ่ายรูปแบบตอนเด็กๆอ่ะ
ไปแล้วค่ะ เกเตจ้ายุ รองเท้าใหญ่ไหมครับ
เออเออเออ เฮ้ยนี้เป็นไงบ้างคะ
เพิ่งเพิ่งเข้าเพิ่งเข้ามาค่ะ
ร้อนเยี่ยม มาดิมาดิ อ่ะอ่ะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้
สุดยอดมากค่ะ คือมันดีเวอร์แบบ
ดีนี่คืออะไร
รู้กันอยู่
ความหวานดาวนับล้านบนฟ้ายังรู้สึกถึงใจ ฉันที่มันเป็นของเธออยู่อย่างนั้นเพลงรักฉันอยากนักจะเขียนให้งดงามเท่าความจริงสิ่งที่ฉันได้เจอฉันได้เจอ
ค่ะเราออกมาจากบ้านยักษ์แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินขึ้นเครื่องเล่นอันถัดไปแต่ไม่รู้ว่าเล่นอะไรตอนนี้
ใช่
ไหน
มันมีสายใหม่ด้วย
ที่ไหน มันมีสายไหม
มาขอเล่นไม่ใช่
พระอาทิตย์ส่องแสง ส่องตาพี่แต่เช้า พี่เลยคิดถึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สำรวมค่ะสำรวม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสวนสัตว์นะคะทุกคน
ค่ะเรามาดูอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย มีอ๋อมีนก
ไหนวะ
นี่ นี่นกเนื้อนก
อ๋อ
มาดูนกเหรอ อ๋อ ก็ได้
ก็ได้
ก็ได้ เรามาดูนกนะคะ
เป็นคำพูดแปลกใหม่
อะไรเหรอมาดู
เออนี่ไง เราเปลี่ยนมาเล่นไวกิ้งแล้วนะคะทุกคน
จริงเลยค่ะ
เอ้ยบ้านผี เดี๋ยวเขาบ้านผีสิงแล้วนะคะ เราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ ดูสภาพ
ไม่ไหวแล้ว สภาพตอนขึ้นกับตอนลง ตอนนี้ตอนขึ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวรอดู
ก่อนขึ้นค่ะ ตอนลงก็เป็นอย่างนี้
รุ่นน้องเรา
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ คือสภาพหลังเล่นไวกิ้งเสร็จ ก็ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เครื่องเล่นรถบัมนะคะ ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิต
ไหนทากาด้า
ใช่ให้เรากับแพท เพราะว่าแจนนู่นกัดไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูสภาพหลังเล่นเสร็จค่ะ อันนี้น่าจะสนุก
ไงคะ
ไม่เท่าไหร่อะค่ะ อยู่ที่หน้าบ้านหิมะ เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ เข้าไปบ้านหิมะกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ว้าย
เธอปลอบ
ไม่เห็นหนาวเลย
โยนจากคำคืนและรักที่น่ากลัวให้จาง หายกอดฉันไว้ใกล้ตัวอุ่นหัวใจกล่อมนอนด้วยถ้อยคำหวานหวานที่เธอบอกว่าจาก นี้ฉันจะไม่เดียวดายอีกต่อไป เรา จะอยู่ด้วยกัน กระทั่งในฝันตอนหลับตา ก็จะมีเธอ มีเธออยู่ในนั้นเคียงกันในทุกวัน บอกฉันว่ารักอีกสักคำ ช่วยทำให้เพลงนี้หวานกว่าเดิม จะอยู่ด้ วยกัน กระทั่งในฝันตอนหลับตา ก็จะมีเธอ มีเธออยู่ในนั้นเคียงกันในทุกวัน บอกฉันว่ารักอีกสักคำ
อันเนี้ยกิฟต์
เป็นเพลงของเธอผู้เดียว และจะเป็นฉันนั้นตลอดไป ทุกวันที่ดีมีเธออยู่ด้วยกันเคียงกันในทุกวัน แค่บอกฉันว่ารักอีกสักคำช่วยทำให้เพลงนี้หวานกว่าเดิม